บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คำที่ 81-100 จูบ เจียว แจ้ว โจ๊ก ฉก ฉีก ฉุกเฉิน เฉพาะ เฉียง แฉะ ชบา ชรา ช่อง ชอน ชัง ชัด ชาญ ชำ ช้ำ ชิง